FOODฟิวชัน
คำแรกขึ้นสมองคำสองขึ้นสวรรค์เลยครับ
อือหือ
อือหือ
ทำไมทำหน้างั้นล่ะ
ปีเหงือก
สวัสดีครับอยู่กับผมมิกสุภกิจครับและช่อง PopArts ครับและตอนนี้ทุกท่านกำลังชมอยู่ในรายการ FOODฟิวชัน นะครับผมรายการทำอาหารที่ไม่ใช่แค่การทำอาหารนะครับต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ถือเป็นคลิปแรกนะครับและก็เป็นการเปิดช่องครั้งแรกด้วยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักสมาชิกของ FOODฟิวชัน กันเลยครับผมไปคนแรกเลย
สวัสดีค่ะเตยกุณทลานะคะ
สวัสดีค่ะ เอิญนะคะ
สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ สวัสดีค่ะกวางนะคะ
สวัสดีค่ะไหมค่ะ
สวัสดีค่ะมดค่ะ
สวัสดีค่ะอ้อนค่ะ
สวัสดีค่ะบีมค่ะ
แหมต้องบอกว่าชอบเสียงบีมมากนะฮะบีมเขาจะมีการใช้เสียงสองนะครับในการทำอะไรต่างๆนานาเนาะที่แบบเป็นคนเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเยอะ
กติกาข้อที่ หนึ่ง ทุกคนจะต้องเตรียมวัตถุดิบมาคนละ ห้า อย่าง รวมกับที่รายการกำหนด หนึ่ง อย่างเป็น หก อย่าง ในเมนูนั้นจะต้องมีแค่วัตถุดิบที่เราเตรียมมา ห้ามนอกเหนือเด็ดขาด ส่วนเครื่องปรุงรสฟรีสไตล์ได้เลยจ้า ข้อที่ สอง มีเวลาทำทั้งหมด สามสิบ นาที หลังจากนั้นทุกคนจะต้องมาพร้อมกัน และโชว์หน้าตาอาหารที่น่ารับประทานที่สุด
อ่ะเข้าเรื่องดีกว่าครับเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกกับการทำ FOODฟิวชันนะครับในรูปแบบออนไลน์นะครับ วันนี้ขอเป็นแบบวัตถุดิบที่มันค่อนข้างจะง่ายๆแล้วกันเอาที่ทุกคนจะต้องมีติดติดบ้านนะผมขอนึกก่อนนะ เอาเป็นกุ้งดีกว่าเป็นกุ้งเป็นกุ้งเป็นกุ้งในการเลือกเมนูครั้งนี้ผม list มาสามรายการนะที่ชอบกินนะแล้วตอนนี้กำลังหิวด้วยจริงๆต้องบอกก่อนงี้นะว่าทุกคนในซูมครั้งนี้ครับยังไม่มีใครรู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับรู้พร้อมทุกคนดูที่กำลังชมอยู่ปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับถ้าอยากรู้ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นอะไรนะครับเราจะใช้การกดผ่านนะครับเป็นโปรแกรมแรนดอมในนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ ห้าสี่สามสองหนึ่งไป spin แล้ว spin แล้วนะจ๊ะ spin แล้วนะจ๊ะตอนนี้ spin แล้วนะจ๊ะ อ่า โอ้โห ใบให้ก่อนเป็นของทอดฮะ ทอดมันกุ้งครับทอดมันกุ้ง <laughs> โอเคปะทอดมันกุ้งลองลองไปคิดดูว่าจะ create ทำไงกันดูให้มันเป็นทอดมันกุ้งออกมาให้น่ารับทานให้ได้มากที่สุดเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนฮะเพราะนี่คือ FOODฟิวชันนะครับทุกคนพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำ FOODฟิวชันครับเริ่มได้
และนี่คือวัตถุดิบที่ทุกคนเตรียมมาในวันนี้
และนี่ครับผมกลับมาแล้วครับผมกับการที่ทุกคนนะครับได้ไปทำทอดมันกุ้งกันมานะครับอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะพวกครับโชว์โชว์ให้ดูนะโชว์ให้ผู้ชมดูสิทอดมันกุ้งหน้าตาเราเป็นยังไงบ้างฮะ เดี๋ยวเอาค้างไว้ก่อนดูทีละคนก่อน อ๋อของเตยเหมือนเหมือนนักเก็ตอ่านักเก็ต ของเอิญนี่เหมือนจะแบบไก่ทอดเกาหลี ของฝ้ายนี่ไก่ เค เอฟ ซี นะของใหม่เหมือนไก่กระเทียมของมดนี่อาจจะเป็นผัดมาม่าของอ่าได้อยู่เหมือนคล้ายๆเหมือนข้าวมันกุ้งของบีมแป๊บๆก็คือเหมือนกะเพรานะของควางเหมือนไข่ดาว แต่หน้าตามัน มันอาจจะแบบดูไม่สวยแต่อยู่ที่รสชาติรสชาติมันดีมันก็มาชูโรงได้อ่ะเดี๋ยวลองให้ให้เตยชิมก่อนอ่ะเตยเปิดใหม่เดี๋ยวแล้วชิมโชว์ให้คนดูว่ารสชาติเราเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวขออนุญาตชิมไก่นะคะ
อ่าไก่อะไรกุ้ง ทอดมันกุ้ง ทอดมันกุ้งเพื่อน
กุ้งครับกุ้งครับ
โอเคไปเอาไป อืม
หืม
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
คำแรกขึ้นสมองคำสองขึ้นสวรรค์เลยอะครับ
<laughs> อ๋อมีสโลแกนด้วยเป็นไงอธิบายรสชาติหน่อยเป็นยังไงบ้างรสชาติของเราเอาความจริงได้เลยพูดตรงๆมา
เต็มสิบ เต็มสิบให้แปดเพราะว่าให้กำลังใจตัวเอง
อ๋อก็คือเต็มสิบเอาไปเลยแปดฟู้ดถือว่ารสชาติถือว่าทำออกมาได้โอเคนะพอกินได้
ใช่ค่ะ แน่นอนจริง
สายตาเรามันโกหกอะ
ๆเฮ้ยไม่ได้มีอะไรเลย
เลิกลากเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเลิกลากเฮ้ยแบบเฮ้ยเลิกอะไรเฮ้ยแบบบ้าเปล่าไม่มีไม่มีอะไรอะไรเฮ้ย
ไม่ได้มีอะไร เออ
รสชาติหนักไปทางหวานเค็มหรือว่ากลมกล่อมอะสำหรับข้าวมันกุ้งเรา
กลมกล่อม
พอดีกิน
เพราะว่าใส่พริกไทยไปเยอะ
อ๋อก็เผ็ดเหมือนเผ็ดเผ็ดได้ใช่ไหมเหมือนทอดมันโอเคถือว่า
มันแน่นอนจริงๆค่ะ
ให้ตัวเองแปดฟู้ดนะ
ค่ะ
โอเคถือว่าแปดฟู้ดถือว่าใช้ได้โอเคครับกินต่อไปให้มีความสุขนะจ๊ะ คนต่อไปคนต่อไปไหนเอิญเอิญไหนลองลองมาชิมโชว์หน่อยสิเป็นไงบ้างไหน
นี่นะ
รีวิวหน่อยรีวิวทอดมันกุ้งตัวเองหน่อย
ก็ขอกินกันนะ
อ่ะกินก่อนเลยโอ้ยกรอบมากนะ
อือหือเค็มที่มือ
อันนี้อันนี้ทอดทอดมันหรือน้ำแข็งกรอบจังเลยเป็นไงบ้าง
มีความเผ็ดนิดๆแล้วก็มี ความหอมของกะเพรารวมเข้าไปด้วยมันก็เลยแบบเผ็ดอร่อยน้องบอกว่าอร่อย
อ่า อ่าถือว่ารสชาติเอามาทำออกมาพอดีกินนะกลมกล่อมเนาะตอนนี้มีคะแนนอยู่สิบฟู้ดให้ตัวเองกี่ฟู้ดฮะ
ถ้าตอนแรกอ่ะได้หกแต่ว่าถ้าพอใกล้ตอนนี้ก็น่าจะมาเจ็ด
โอ้ใช้ได้อ่ะถือว่าให้คะแนนตัวเองเจ็ดฟู้ดเนาะ
ใช่ใช่
อ่าโอเคถือว่าให้เจ็ดฟู้ดถือว่าทำทำออกมาได้ perfect ครับสำหรับตัวเองเนาะโอเคครับผม ต่อไปฮะต่อไปฝ้ายฝ้ายเนี่ยขอดูทอดมันกุ้งหน่อยจ้ะฝ้าย
อันนี้เป็นทอดมันกุ้ง
เค เอฟ ซี ป่ะเนี่ยอ๋อเอาทอดมันกุ้ง
ไม่ทอดมันกุ้งกินไม่โดน
เอาเอาเอาลองชิมเอาชิม
อร่อยเค็ม
เอาเอาเค็มใช่ไหมหนักทางเค็มเนาะ
หนักทางเค็ม
ถ้ากินกับข้าวน่าจะโอเคนะรสชาติน่าจะพอดี
อร่อยอยู่แล้วก็ขมๆเพราะมันไม่ไหม้ยังไงไม่รู้อะ
อืมไม่เป็นไรถ้าเกิดมีคะแนนเต็มสิบให้ตัวเองกี่ฟู้ดฮะ
หกหก
หกฟู้ดหกฟู้ดนะตัดอาจจะเค็มไปนิดนึงอะไรไปนิดนึงแต่โดยรวมก็ถือว่าถ้ากินกับข้าวก็โอเคเนาะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยก็กินให้หมดเลย เอาโอเคโอเคของฝ้ายถือว่าได้หกฟู้ดนะครับโอเคโอเค อ่ะต่อไปขอดูของไหมนะของไหมไหมเป็นยังไงบ้างจ๊ะไหนดูหน่อยสิ
อ๋อ
อ่า
กุ้งตัวเน้น
กุ้งกุ้งกุ้งเน้นๆใช่ไหม
ๆใช่ กินเลยได้ปะ
ค่อยๆบรรจงรสชาติ
อืม
หมดทั้งคำนะฮะ ของใหม่นี่กินต้องกินแล้วต้องต้องกินอีกนะเพราะว่าชิ้นนิดเดียวต้องกินอีกไม่อิ่ม
โอ้โห
อ่ะเคี้ยวให้หมดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบรรยายทีเดียว
ได้ได้ได้ อร่อยเลย
อร่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยค่อยเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนเดียวโหกิน
โอ้โอ้โอ้อร่อยเกิน
อ่ะ รสชาติเป็นยังไงบ้าง
มันมีวุ้นเส้นออกไปทางหวานหวานเหมาะสำหรับเด็ก
อ่ามาสำหรับเด็กนะเด็กเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเนาะถือว่ารสชาติทำออกมาโอเคนะออกออกทางหวานนิดนึงสิบฟู้ดให้ตัวเองกี่กี่ฟู้ดฮะเต็มสิบ
เก้าจุดเก้าเก้าเลยจ้ะ
เก้าเก้าจุดเก้าเก้าเลยใช่ไหม
อืม ใช่
ตอนตอนนี้ล่าสุดคือคือใหม่ไม่ตอบแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวปล่อยให้ใหม่ไปกินต่อไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร อ่ะคนต่อไปครับผมแหมเห็นเคี้ยวตุ้ยๆเลย
ได้เรื่องเลยไม่กรอบด้วย
อ่ะกินก่อนหน้าตาไม่ได้รสชาติจะได้ลองกินก่อนอ่ะชิมดู <laughs> อะไรทำหน้ากันนะเพื่อน
กุ้งมันแข็งแข็ง
กุ้งแข็งๆอาจจะ อาจจะทอดแบบน้ำไปนิดนึงนะแต่มันก็กินได้แหละรวมกินได้ใช่ไหมรสชาติหนักไปทางหวานหรือเค็มบ้างไหมหรือว่าพอดีกินกลมกล่อม
น่าจะจืด
จืดๆนะกินกินง่ายๆเอางี้ดีป่ะเต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่ฮะ
ๆหก
หกฟู้ด
กินแล้วเหมือนมาม่าดิ
เหมือนมาม่าใช่ไหมก็มันมาม่าไงเพื่อน
ก็ใส่ของมาม่าไง
อร่อยนะถือว่าอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
ถือว่าอร่อยกินได้ ต่อไปอ้อนเป็นยังไงบ้างอ้อน อืม อือหือทำ
อือหือ
ทำไมทำหน้างั้นล่ะ
ปีเหงือก
อมอะ
ชะอมชะอมทอดเนาะ
ชะอมแรงมาก รสชาติพอดีนะ
มันก็อร่อยนะ
รสชาติพอดี
เออพอดีกิน
ก็ใส่ชะอมไม่เยอะไง มันหอมมันหอมพริก
อืมหอมพริกคือพริกจะเป็นตัวพยุงให้ทานได้ง่ายขึ้น
ใช่
อืม
อร่อย
อ่ะเต็มเต็มเต็มสิบให้ตัวเองกี่ฟู้ดฮะ
เก้าเก้าเก้าจุดเก้าเก้า
เก้าจุดเก้าเก้าใช่ไหมเขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ รสชาติอาจจะกินได้แหละเนาะคืออาจ
เอออร่อยอร่อย
อาจจะชอบไม่เหมือนกัน อ๋อถือว่าโดยรวมถือว่าทำออกมาดี กินได้เนาะ
อร่อยมากชาติ
ถ้าอร่อยเดี๋ยวเชิญกินต่อได้เลยจ้ะเต็มที่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปมาดูคนสวยของรายการเราดีกว่านะคนสวยของรายการแต่งตัวทำอาหารแบบสวยๆนะต้องบีไปครับต้องบีไหน present หน่อยสิ
บอกเลยแค่หน้าตาก็กินขาดแล้วค่ะ
หน้าตากินขาดแล้วต้องดูเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยดูซิ
นี่นะคะเราก็จะมีผักชีชิมด้วยนะคะ
อื้อหือ
เห็นไหม
ผักชีฝรั่งนะจ๊ะผักแค่ผักชีฝรั่ง
ใช่ค่ะ อืม
มันกลมกล่อมพอดีกินไหมหรือว่ายังไง
อร่อยมาก ทำได้ครั้งเดียวแล้วก็
อร่อยไหม
<laughs> ก็ควรจะเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกัน
อ๋อ ต้องมีสโลแกนร้านนะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ใช่ไหมแต่ถือว่า
เอาแล้วกินได้ อร่อย
ทำมาก็รสชาติเป็นกลางๆเป็นเบสกลางๆนะกินได้ทุกวัย
มีรสชาติแบบมันเค็มหน่อยๆแล้วก็มีพริกตัดอ่ะ มันแบบ
อ่า
กลมกล่อมอะ
มีมีสิบฟู้ดให้ตัวเองกี่ฟู้ดจ๊ะ
ให้สิบเลยค่ะ
โอ้เป็นไงโอ้ให้ให้เขาเอาให้สิบฟู้ดคนอื่นแสดงว่าเขามั่นใจว่าของเขาดีจริงๆนะจ๊ะสำหรับทอดมันกุ้งอ่ะถ้างั้นเชิญรับทานให้สันทัดใจได้เลยเต็มที่
แน่นอน
ต่อไปคนสุดท้ายเจ้าควางไงเป็นยังไงบ้าง
หน้าตา
ดูสิอ่า
กลัวไม่รู้ว่าเป็นกุ้ง มันคือไข่
อือหือเต็มเต็มคำอันอันนี้กินกินพร้อมข้าวไหมฮะ ทุกคนก็สังเกต reaction ที่หน้าตาเอาเองแล้วกันมันก็มันเป็นยังไงน้องก็ดูเอาเองแล้วกัน อาจจะว้าวแบบเฮ้ยมันเป็นเป็นได้ไงครับเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยรถโรงพยาบาลเข้า
แอบตกใจ
ตกใจว่ามันอร่อยมากอะเนาะ
ว่า อืม
อืมอืมไม่มีมุกด้วยชงให้หวานเจี๊ยบไม่มีสักนิด
ปรุงแค่รสดีใช่ปะ แต่ว่า
อ่า
เขาเรียกอะไรมะเขือเทศมันอะมันมีรสเปรี้ยวอะแล้วก็
อ่า
พวกกะหล่ำกับหัวไชเท้ามันออกหวานหวานหอมหอมๆอะ แล้วเวลามันรวมกันอะ
อืม
มันกลายเป็นแบบกลมกล่อมอะ
อ่ามันกลายเป็นกลมกล่อมรสชาติมัน
เออแล้ว แล้วกุ้งมันสดใหม่อะมันแบบเด้งๆแล้วมันกินกันแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเงี้ยเออ
มันเอาไปจดลิขสิทธิ์ได้
เออ จดด้วยนะ ไม่ ไม่ต้องดีกว่าเอาทำกินที่บ้านเองดีกว่า เนาะ ถือเป็นแบบสูตรของเราเอง นะ
อืม
อ่ะมีมีมีสิบฟู้ดให้ตัวเองกี่ฟู้ดฮะกับเมนูนี้สิบฟู้ด จังหวะนี้ดูต้อง ต้องเต็มนะจังหวะนี้ดูนะต้องเต็มแล้ว
สิบสิบไม่หัก
โอ้เอาสิบสิบไม่หักปรบมือเลย สำหรับคนสุดท้ายของเราสิบสิบไม่หักนะจ๊ะ แต่ว่าเขาต้องมั่นใจว่าของเขาดีจริงๆนะแล้วเขาว่ารสชาติดีจริงๆก็ต้องต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าว่าจริงๆแล้วการทำครั้งนี้มันอาจจะไม่เหมือนบ้างไม่ไม่คล้ายบ้างแต่ก็หนึ่งอย่างคือในการทำรายการนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้ทุกคนรู้จักการใช้อ่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับว่าเราสามารถทำพริกแกงยังไงได้บ้างถึงแม้มันจะไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็
อร่อยจริง
กินได้เนาะวันนี้ทุกคนก็มองดู happy นะครับ enjoy กันมากๆเลยนะฮะดูได้เลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูที่แบบว่าง่ายมากๆง่ายจริงๆง่ายนะดู ดูนะแต่ละคนยิ้มยิ้มได้เลยแบบยิ้ม happy enjoy ทุกคนเลยนะครับแต่ อี พี หน้าเนี่ยถ้าเกิดอยากรู้เนี่ยต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับ อี พี หน้าว่าจะเป็นยังไงบ้างจะโหดหรือว่าจะหนักแค่ไหนนะครับวันนี้พวกเราก็คงต้องลาไปก่อนจริงๆครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้าโอเคเนาะบ๊ายบายสวัสดีครับผมบ๊ายบาย